ามารถปรุงแต่งจิตทุกครั้งที่เห็นผู้หญิง แล้วที่เห็นมันจึงมีอารมณ์ทางเพศแบบนี้พุ่งเกิดขึ้นรุนเห็นสภาพนั้นเรายังจะอยากเสพกามกับคนนั้นอยู่ไหมอยู่ห้านาทีแก่เลยเดี๋ยวนี้จากอายุอ้าวทำไมไม่เอาล่ะ อย่าไปดูผู้หญิงสวยๆ มันเริ่มเหงาอะเนาะพอเวลาเหงาก็เริ่มหงี่ทีนี้ เออมันเริ่มมาเป็นช็อตๆนะมาตามลำดับเลยนะ
แต่ไม่อยากไปไหลตามกิเลสกันอาจารย์มีอาจารย์นี่แหละช่วยดึงผมลงมาจากอาจารย์
เออ เราต้องเราต้องเข้าใจหลัก หลักของการเสพกามหรือการอยากจะไปมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ผิดในฐานะของฆราวาสเราสามารถทำได้ แต่เราต้องทำภายใต้ของศีล อย่าไปประพฤติผิดในกามคืออย่าไปเอาของคนที่เขามีสามีแล้วเนี่ย มาเป็นของเราอันนี้ไม่ได้ หรือการที่เราจะไปคบค้าสมาคมไปคบหากับใครก็ตามเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องขออนุญาตผู้ปกครองเขา คือพ่อแม่ไปทำให้มันถูกต้องตอนนี้ต้องมีการพูดคุยกันอยู่เราจะไปมีปฏิสัมพันธ์กับใครเนี่ยก็ต้องขอครอบครัวเขาขอคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนที่รักษาเขาอยู่ก็ต้องขอทีนี้ถ้าไม่มีเลย จะทำยังไง วิธีการดับง่ายที่สุดคือมันยาก มันต้องเจริญอสุภะ อสุภะเนี่ยเป็นของที่เป็นของแบบต้านกันอย่างยิ่งกับพวกกามราคะ มันเป็นของที่แบบอยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้าเจริญอสุภะปุ๊บเนี่ย ไอ้ความรู้สึก ทางเพศเนี่ยมันจะลดไปเลยมันจะดับไปจนแทบแทบจะไม่เหลือด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะมันจะขยักขยง แต่คำถามคือเราพิจารณาอสุภะเป็นไหมล่ะ
เป็นอาจารย์
อ่าถ้าพิจารณาอสุภะเป็นเราก็ต้องพิจารณาอสุภะพิ
ไม่ค่อยได้ผลอาจารย์ ลองอาจารย์
ไม่ได้ผลแสดงว่าเราพิจารณาไม่เป็น
คือผมก็ลองพิจารณาหกขั้นตอนตั้งแต่เราลมหายใจแล้วจนกระดูกเหลือผงเหลือเป็นดินทุกอย่าง หรือว่าทั้งดินน้ำลมไฟหรือว่าร่างกายทั้งหมดก็ลองพิจารณาอาจารย์ไม่ค่อยได้ผล
ไม่แสดงว่ายังไม่เป็นผลถ้าพิจารณาถูกต้องต้องเป็นผล การพิจารณาโดยสัญญาแต่ไม่เข้าไปแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องย่อมไม่เกิดปัญญา เพราะฉะนั้นมันไม่ต่างจากการท่องบนหรือเอาหนังสือมาเปิดอ่าน มันไม่ต่างกันการพิจารณาอสุภะต้องน้อมใจไปให้เห็นในความขยักขยงเกลียดชังนั้น เช่น อาจารย์ถามว่าถ้าเราเห็นซากศพนอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วไส้มันปลิ้นออกมาทะลักออกมามีเลือดไหล แล้วในขณะนั้นเนี่ยเนื้อก็ยุ่ยออกเต็มไปหมดคนอุบัติเหตุเคยเห็นไหมเนื้อฉีกลุ่ยขาดแล้วตาก็ถลน ในความเป็นสภาพซากศพในเวลานั้นถ้าเราเห็นตรงนั้นเราคิดว่าเราจะมีอารมณ์ทางเพศไหม
ยังไม่เห็นอาจารย์
นั่นไงมันไม่เห็นเห็นไหม พอเวลามันไม่เห็นมันจึงมีอารมณ์ทางเพศแบบนี้พุ่งเกิดขึ้นรุนแรงเพราะเราไม่เห็นจริงตามนั้น อาจารย์ถึงบอกว่าถ้าเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยมาก แล้วปรากฏว่าเราชอบมากอยากมีปฏิสัมพันธ์กับเขาจู่ๆเดินออกไปเมื่อกี้ชอบมากเลยนะรถชน ขาหักไปข้างหนึ่ง สมองไหลเละออกมาตาทะลักปากฉีกไส้ทะลักถ้าเราเห็นสภาพนั้นเรายังจะอยากเสพกามกับคนนั้นอยู่ไหม ย่อมไม่อยากแล้วถูกต้องป่ะเพราะมันเห็นโดยความเป็นจริงว่าร่างกายมันเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดาไอ้สิ่งที่เราเคยเห็นว่ามันเป็นของสวยของงามมันไม่ได้สวยงามจริงมันเป็นแต่เพียงการหลอกลวง ในทางกลับกันถ้าในโลกนี้มันเป็นแบบนี้ได้อันนี้อุปมา ผู้หญิงคนเดิมสวยมากเหมือนเดิมอยากได้เหมือนเดิมปรากฏว่านั่งอยู่ห้านาทีแก่เลยเดี๋ยวนี้จากอายุยี่สิบสาวอ้อๆเปลี่ยนเป็นอายุเก้าสิบ เหี่ยวตรงนี้เลยนะ เอาไหม
ไม่เอา
อ้าวทำไมไม่เอาล่ะ คนเดียวกันน่ะ คนเดียวกันเลยนะทำไมไม่เอาคนเดียวกันนั่งอยู่ต่างกันแค่ห้านาทีแล้วก็เหี่ยวย่นลงไปเฉยๆถ้าเรามองสภาพตามความเป็นจริงเราไม่เอาถูกต้องป่ะนั่นเรียกว่าการเห็นตามความเป็นจริง เห็นอะไรเห็นเดินหน้าไปเลยว่าคนเนี้ยเดินสู่ความเสื่อมยังไงได้บ้างถ้าเราสามารถปรุงแต่งจิตทุกครั้งที่เห็นผู้หญิงแล้วจินตนาการว่าเขาเนี่ยเน่าเฟะเสื่อมสลายแต่ทำลายมีความเหี่ยวความย่นยังไงได้บ้างเราจะตัดกามราคะออกได้แต่ปัญหา เวลาเรามองผู้หญิงเราไม่มองแบบนั้น เรามองผู้หญิงเรามองโอ้มันสวยงามจังเลยเอวมันคอดนมมันโตสะโพกมันผาย มันอยากจะไปมีปฏิสัมพันธ์อยากจะจับตรงนั้นอยากจะทำตรงนี้มันเห็นหมดตามนี้ใช่ไหมมันจินตนาการเพราะเราไม่ตัดความคิดตัวนี้ออกไงพอเวลามันตัดไม่ได้มันก็พุ่งขึ้นในใจกระแสตัวนี้มันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นจนที่สุดเราก็เริ่มรู้สึกอยากจะมีในสิ่งนี้ขึ้นมาอยากจะเข้าไปสยบมัวเมาในมันอยากไปเสพกามในมันเห็นไหมนี่แหละมันเป็นราคะคือความกำหนัดอย่างยิ่งในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะเราไปนึกคิดตรีตรึกถึงสิ่งนั้นด้วยอำนาจแห่งความเพลิน ดังนั้นเวลาเราเห็นผู้หญิงเนี่ยเราต้องจินตนาการแล้วมันมีความเหี่ยวยังไงไปหาวิธีการดูความเหี่ยวมาไปเจอไปดูเวลาดูผู้หญิงเนี่ยอย่าไปดูผู้หญิงสวยๆให้ไปดูผู้หญิงแก่ๆอายุแปดสิบ เก้าสิบ เวลาไปดูผู้หญิงอย่าไปดูผู้หญิงนมตั้งเต้าให้ไปดูผู้หญิงนมเหี่ยวลากพื้น ให้ไปดูแบบนี้คือไปดูคนแก่ไปเห็นคนแก่ที่ไหนไปดูภาพก็ได้ภาพเก่าๆในอินเทอร์เน็ต Google นะมีเห็นเยอะแยะไปดูเลยสภาพแก่ๆแล้วลองจินตนาการเสพกามกับคนแก่ดูมันจะรู้สึกยังไง ลองดูซิมันจะรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยลองดูกามราคะมันจะตีขึ้นมาไหมอาจารย์คิดว่าคงไม่ตีนะมันก็รู้สึกเหี่ยวเหี่ยวย่นลงไปตรงนั้นน่ะต่อหน้าต่อตามันคงแข็งขึ้นไม่ได้นะถูกต้องป่ะเพราะอะไรมันโดนมันเห็นจริงๆแต่เพราะเราไม่ปรุงแต่งตามความเป็นจริง มันเลยไปเห็นจริงๆไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีการคือเราเห็นตรงหน้ารู้สึกยังไงต้องเปลี่ยนความรู้สึก อย่าไปเอาความรู้สึกที่อยากไปเสพกับเขาต้องเปลี่ยนความรู้สึกจากเสพเนี่ยจากเสพเขาไปเสพคนแก่แทน พิจารณาเลยทีนี้มันก็จะหมดความอยากไงนี่แหละปัญหามันยากตรงนี้คือเราต้องปรุงแต่งให้มันเห็นจริงๆอ่ะตามความรู้สึกอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังในสิ่งนั้นอย่างเงี้ยเพราะนั้นเวลาพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าอกุศลเวลามันเกิดแล้วเนี่ยต้องละให้เร็ว ละให้เร็วด้วยการเอากุศลเนี่ยไปพิจารณาแทนก็คือไปพิจารณาความความไม่งามของมันอ่ะพิจารณาความเสื่อมความเหี่ยวความย่นความเสื่อมสลายความแตกทำลายความทนอยู่ไม่ได้ความตั้งอยู่ไม่ได้นานเนี่ยต้องพิจารณาตัวนี้เห็นชัดเมื่อเห็นชัดกามราคะจะดับไปแต่ว่าถามถามเดี๋ยวมันจะกลับมาไหมเดี๋ยวมันก็กลับมาหน้าที่เราคือพิจารณาซ้ำๆเดี๋ยวพิจารณาแบบนี้ไปเรื่อยนะทีนี้จะเริ่มขยักขยง ขยงเลยทีนี้เห็นอะไรก็ขยงไปหมดเพราะเวลาเห็นหน้าผู้หญิงสวยๆมันจะจินตนาการเป็นความแก่หมดเลยเพราะอะไรมันชินในการจินตนาการทีนี้ก็จะไม่รู้สึกอะไร มันก็จะเบาลงเบาลงแต่ว่ามันดับไปไหมมันยังไม่ได้ดับไปร้อยเปอร์เซ็นต์มันกดไว้ ฝึกอย่างเงี้ยฝึกซ้ำๆแล้วก็อย่าลืมเจริญอานาปานสติทีนี้อานาปานสติเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ฌานก็ระงับไม่ได้อีก เพราะการได้ฌานคือปฐมฌานเท่านั้นถึงจะสามารถดับตัวนี้ได้ คือดับชั่วคราวหลบหลบก็เรียกว่าหาที่หลบ อย่างอาจารย์เนี่ยสามารถหาที่หลบได้เพราะอาจารย์ยังมีโอกาสในการหลบไงเพราะนั้นเวลามันมีเพศมันมีอารมณ์ทางเพศเกิดขึ้นอาจารย์ก็หาที่หลบ แล้วก็บวกกับการพิจารณาเดี๋ยวสักพักหนึ่งไปไปเห็นใหม่อารมณ์ใหม่ก็ดับก็เกิดขึ้นมาเมื่อเกิดเราก็พิจารณาตรงหน้านั้นเลยเพราะนั้นการทำสมถะวิปัสสนาจึงต้องทำคู่กันไปตลอดเวลาเมื่อเราทำคู่กันแบบนี้มันจะเบาบาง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 ลงเรื่อยๆจนที่สุดมันก็จะตั้งอยู่ไม่ได้เมื่อตั้งอยู่ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ขาดกระจายกันออกไปเพราะนั้นเราต้องฝึกแบบนี้ซ้ำๆแรกๆเข้าใจมันยาก มันยากมันจะแบบมันจะหงีอย่างนี้แหละเป็นเรื่องปกติ
เฟซบุ๊กมันมีมีแต่มีแต่มันมีคนแก่เฟซบุ๊กอะอาจารย์
เราก็ไปแอดคนแก่สิ
มันเยอะ
อย่าไปเข้ากลุ่มหญิงสาวสวยๆเราต้องไปเข้ากลุ่มนู่นนะบ้านพักคนชราอย่างเงี้ย
ผมให้อาจารย์ผมโทษนะอาจารย์ผมให้ เอ ไอ เอ่อ ChatGPT ถามว่าโทษของการมีกามมันไล่ไปสี่สิบกว่าข้ออาจารย์โทษของการมีกามแล้วมันเสียเงินด้วยเสียทรัพย์ด้วยเสียเวลาด้วยอาจารย์แต่สุดท้ายมันก็ยังชนะโทษ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ไม่ได้หรอก
สุขของการได้
ใช่เราชนะไม่ได้วิธีการคือเราต้องเอาพวกนี้ออกจากระบบเราให้หมด ในโทรศัพท์เราเราต้องดึงพวกนี้ออกถ้าเราไม่ดึงพวกนี้ออกเรียบร้อยเลยมันจะเห็นซ้ำๆไงเวลาเห็นทุกครั้งมันก็จะเกิดอารมณ์วิธีการคือไม่เห็นรู้ไหมทำไมพระพุทธเจ้า รู้ไหมทำไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามวัดป่าวัดเขาเนี่ยเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์ เพราะอะไรเพราะมันจะไปดูแบบนี้แหละแล้วพระเสพกามไม่ได้พระทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนออกจากฐานไม่ได้นั่นหมายความว่าช่วยตัวเองไม่ได้ ต้องอาบัติหนักมากเฉพาะพระนะฆราวาสทำได้ ดังนั้นจึงไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ไอ้ตัวเนี้ยไม่ใช้โทรศัพท์เพราะอะไรพอเวลามันเกิดความอยากมากมันอดทนไม่ได้มันแบบอยู่เป็นปีๆอ่ะมันทนไม่ไหวนะเวลามันเห็นอะไรนิดนึงเนี่ยน้ำมันจะเคลื่อนออกเลยนะบางทีอ่ะเพราะอะไรกระแสกิเลสตัวนี้มันรุนแรงมากพอเรามาไปเห็นปุ๊บเนี่ยมันจะกระชากกันทีนี้แหละมันจะดึงออกจากตัวนี้ไม่ได้แม้แต่ไม่ดูแล้วนะมันจะเก็บไปเข้าห้องน้ำเลยจะจะบอกให้ มันจะเก็บไปเลยไปอยู่ตรงไหนมันก็จะเก็บไปตลอด มันจะติดใจเพราะอะไรมันไปเห็นแล้ววิธีการคือต้องไม่เห็นแล้วเวลาอยู่นานๆนะจะบอกให้แค่ไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตแล้วไปเห็นนะแค่ไปเห็นผู้หญิงเนี่ยจินตนาการว่าเขาแก้ผ้าได้เลยแล้วจินตนาการในการเสพกามกับเขาได้เลยเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันหิวกระหายกับสิ่งนี้มากยิ่งไม่ปฏิบัตินะตายตายอย่างเดียวมันจะคุมตัวนี้ไม่ได้เลยเพราะมันจะรุนแรงไอ้ตัวนี้รุนแรงที่สุดเลยแก้ยากที่สุดคือตัวนี้หน้าที่เราคือทำไปแล้วคนที่ละได้คืออนาคามีถ้ายังไม่ใช่อนาคามีไม่มีทางละได้โสดาบันก็ยังละไม่ได้โสดาบันก็ยังมีความอยากมีความหงีแบบนี้อยู่แต่เขาจะอยู่ภายใต้ศีลห้าจะไม่ทำผิดศีลห้าเขาจะพึงพอใจในสามีภรรยาของตนเขาไม่มีสามีภรรยาเขาจะไม่พึงพอใจในตัวใคร แต่เขายังมีความชอบไหมยังชอบแต่เวลาเสพกามเขาจะไม่ล่วงประทุษร้ายถึงใครเขาจะช่วยเฉพาะตัวเขาเองเขาจะไม่สนใจกับบุคคลอื่นแต่ยังมีความสวยความงามมีความติดใจยังมีความเพอใจเห็นได้ดูได้ แล้วก็รู้สึกจินตนาการถึงสิ่งเหล่านั้นได้แต่จะไม่เข้าไปประทุษร้ายแต่เวลาเราคิดเราประทุษร้ายไหมคิดเราคิดว่าเขาไปเราไปมีเพศสัมพันธ์เขาอย่างนี้ไปจับไปคึงตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมอันนี้เรียกว่าประทุษร้ายแล้ว โสดาบันในมโนกรรมจะไม่มีเรื่องนี้ โสดาบันไม่มีโสดาบันจะมีแค่ว่ามองว่าสวยว่างามรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแล้วเขาสามารถทำให้เคลื่อนได้โดยที่ไม่เข้าไปทุสร้ายต่อหญิงหรือชายนั้นไม่เข้าไปประทุษร้ายแค่มองร่างกายแล้วเกิดความยินดีพอใจในสิ่งนั้นแต่ไม่เข้าไปประทุษร้าย แม้แต่ในมโนกรรมก็ไม่ทำเพราะถ้ามโนกรรมทำได้การทำผิดศีลก็ย่อมทำเกิดขึ้นได้แต่พระโสดาบันเนี่ยผิดศีลไม่ได้อีกแล้วดังนั้นจึงขาดกันตั้งแต่ในใจเพราะฉะนั้นเราต้องตัดใจให้ได้แบบนี้มันถึงจะไม่ลงมือกระทำทางกายได้